ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเมื่อ2อาทิตย์ก่อนหน้าผมได้ทำคลิปมโนนะครับเกี่ยวกับว่าอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยจะมา X กับ ROV บ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ของน้องๆเล็กน้อยแล้วก็เป็นการมโนจากผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในคลิปนี้ผมเลยจะมาเก็บตกจากในคอมเมนต์เมื่อคลิป2อาทิตย์ที่แล้วนะครับคือมีคอมเมนต์ประมาณ 1,000 กว่าคอมเมนต์นะครับคือเยอะมากๆเลยก็เลยนะครับผมจะมาดูกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับถ้าหากว่าจะมีอนิเมะเรื่องอื่นมา X กับ ROV เนี่ยนะครับจะมีเรื่องไหนที่เหมาะกับตัวไหนบ้างซึ่งสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือคอมเมนต์จากในคลิป2สัปดาห์ล้วนๆเลยนะครับไม่มีของผมเลยคือของคลิปก่อนหน้าล้วนๆเลยครับ ก่อนเข้าเนื้อหาก็ต้องขออภัยในข้อมูลที่ผิดพลาดในคลิปก่อนหน้าด้วยนะครับเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจที่ลูฟี่กินนะครับซึ่งผมก็ยังไปยึดติดกับผลยางยืดอยู่นะครับทั้งๆที่มันเป็นผลนิกะแล้วนะทุกคนก็มีคอมเมนต์ขึ้นเยอะมากเลยนะก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมพักไม่ได้ดูวันพีชนะครับกะว่าดองไว้ยาวๆไม่อยากให้อารมณ์มันค้างนะก็เลยไม่ได้ติดตามต่อว่าแบบปัจจุบันเนี่ยคือมันเป็นผลจริงๆแล้วเป็นผลแบบนิกะแล้วนะครับก็ขออภัยในข้อมูลที่ผิดพลาดตรงนี้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆถ้าหากว่ามีผิดพลาดในคลิปก่อนหน้าก็ขออภัยด้วยละกันเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าครับคอมเมนต์แรกนะครับน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยนะครับก็คือซาต้ากับฟีนิกซ์ครับฟีนิกซ์ในวันพีซนั่นเองนะครับก็คือมาโก้น็อกฟีนิกซ์นั่นเองก็นะครับผมว่ามันมีความเข้ากันมากๆเลยนะตอนแรกก็คิดไม่ได้ไงไม่รู้ใน EP แรกนะครับพอน้องๆคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันเข้ากันแบบเข้ากันแบบสุดๆอะนะครับอันนี้ผมว่ามันเหมาะเลยนะครับถ้าว่าเข้ามาใน ROV เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งเลยครับที่แบบโมเดลเข้ากัน skill เอยอะไรเอยคือสามารถ fix กันได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวซาต้านะครับกับตัวมันโก้นะครับทุกคนคือแบบดีอ่ะอันเนี้ยดีจริงต่อมานะครับเป็นอูซบนะครับผมอูซบเนี่ยมี2แบบด้วยกันคือบางคนก็บอกว่ามันเข้ากับฟีนิกซ์นะครับตัวกระรอกใน ROV นะส่วนอีกคนนึงนะครับก็บอกว่ามันเข้ากับเอลซูนะคือทุกคนก็ลองคิดดูนะครับว่ามันเข้ากับตัวไหนมากกว่านะครับระหว่างเอลซูกับฟีนิกซ์ก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับผมนี่ยังคิดไม่ออกอ่ะฟีนิกซ์มันก็เป็นแบบแนวแบบจิ้งจอกอะเนาะโมเดลมันส่วนเอลซูก็เป็นสไนอะทุกคนก็เลยแบบเกินกลางๆทั้งคู่อะทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับสำหรับตัวอุซบต่อมานะครับก็เป็นโซโลหนุ่มขี้หลงของเรานั่นเองนะครับก็มี3ทางให้เลือกด้วยกันนะครับก็เป็น3แนวทางจากคอมเมนต์นะก็บางคนบอกว่าโซโลเนี่ยเข้ากับอาเลนมากๆเลยพี่บางคนก็บอกว่ามันเข้ากับทาชิมากๆเลยครับพี่แล้วก็ยังลามไปถึงนาคอสด้วยครับก็มี3ตัวนี้ที่โผล่ขึ้นมาในคอมเมนต์นะครับทุกคนก็ลองปรึกษากันดูลองคิดดูว่าถ้าหากว่าโซโลเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ากับตัวไหนนะครับต่อมาครับเป็นบุ๊กนะครับผมลูกเรือของลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งตามในคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเอ็นเอียงไปทางของเพนนะครับผมก็บอกว่ามันเข้ากับเพนมากในมุมมองผมก็มองว่าเข้านะเพราะว่าเพนก็ใช้เครื่องดนตรีบุ๊กเนี่ยอาวุธของเขาก็เป็นเครื่องดนตรีเหมือนกันครับแล้วก็ skill ผมว่ามันน่าจะเฟี้ยวเงาะเลยแหละถ้าหากว่ามัน X กับตัวบรูคนะครับต่อมานะครับจักรพรรดินีโมอาแฮนค็อกนะครับในคอมเมนต์บอกว่าเหมาะกับเอมิลี่มากๆอันนี้ก็เห็นด้วยครับเพราะว่าแฮนค็อกส่วนใหญ่ก็ใช้ขาในการเตะและต่อสู้นะครับก็เหมือนกับเอมิลี่เลยนะครับแล้วก็อีกคอมเมนต์ก็คือนาตยานะครับก็เป็น2ความคิดเห็นนะทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับตัวโมอาแฮนค็อกอาคาอินุเหมาะกับยิดเน็ตนะครับอันนี้ก็คอมเมนต์ บอกว่ายิตเน็ตเนี่ยเหมาะกับอาคาอินุมากกว่าลูฟี่นะครับก็ประมาณว่า skill แบบ ulti หรือเปล่าที่ยิตเน็ตจะมีแบบถั่วลงมาจากท้องฟ้าอันนั้นอาจจะเป็นลาวาหรือเปล่าในความคิดของทุกคนถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าก็เหมาะอยู่นะครับสำหรับตัวยิตเน็ตและอีกคอมเมนต์บอกว่าแรดเนี่ยเหมาะกับอาคาอินุนะครับอาจจะเป็นหมัดลาวาอย่างเงี้ยเหรอแบบต่อยเป็นลาวาอย่างเงี้ยเหรอก็สำหรับอาคาอินุนะครับก็คอมเมนต์ก็จะมี2ตัวเลือกด้วยกันนะครับที่คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะชอปเปอร์เหมาะกับโตโร่เหมาะกับเคสนะครับเหมาะกับเคสเวลาเคสแปลงร่างแล้วแบบว่าชอปเปอร์จะขยายร่างอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับ2คอมเมนต์นี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับชอปเปอร์นะครับตัวชอปเปอร์เองทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเดิมครับสำหรับผมก็ได้เหมือนกันนะหมึกแล้วก็แปลงร่างก็เป็นร่างแบบชอปเปอร์คลั่งอะไรอย่างนั้นนะทุกคนคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าอาเลนเนี่ยเหมาะกับโอเด้งมากๆเลยนะครับคือคอมเมนต์เยอะจัดเลยนะสำหรับโอเด้งอาเลนเนี่ยก็อาเลนเนี่ยผมบอกเลยนะน่าจะ X หลายตัวมากเลย <laughs> เพราะว่ามันแบบมันเข้ากับหลายตัวมากทุกคนคือในนี้ก็บอกว่านั่นแหละนะครับโอเด้งกับอาเลนครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันหนวดดำครับก็หนวดดำเขาบอกว่ามันเข้ากับแก๊กมากนะครับ body มันได้นะ body มันคือแบบตัวขนาดมันคล้ายๆกันเลยแล้วก็ตัวความมืดของหนวดดำเนี่ยมันก็สามารถใช้เป็นดูดของแก๊กได้ละมั้งผมว่าในส่วนของแก๊กกับตัวหนวดดำอันนี้ผมว่ามันก็เข้ากันดีนะทุกคนแล้วก็มีคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยมีหนวดดำแล้วก็ต้องมีหนวดขาวทุกคนครับก็คอมเมนต์นี้บอกว่าหนวดขาวเนี่ยเหมาะกับเรียวมะมากๆอาจจะเป็นเพราะอาวุธเนี่ยมันคล้ายกันนะครับตัวที่มันถือเนี่ยของเรียวมะเนี่ยมันเหมือนแบบที่ตัวหนวดขาวถือเลยนะแล้วก็วอลขาดนะครับนี่ก็เขาบอกว่าเหมาะกับหนวดดำเหมือนกันแต่ว่าผมว่าเรียวมะเหมาะกว่านะวอลขาดมันมีม้าไงก็อาจจะติดตรงม้านิดนึงอีกตัวหนึ่งที่น้องเขาคอมเมนต์มาที่มันเหมือนหนวดขาวก็คือซานิสนะครับก็จะมีซานิสวอลขาดเรียวมะครับที่เหมาะกับตัวหนวดขาวแต่ในมุมมองผมถ้าถามว่าตัวไหนเหมาะเนี่ยนะผมให้เรียวมะโนหนึ่งจากที่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะฮะต่อมานะครับผมไคโดครับเขาบอกว่ามาลอดเนี่ยเข้ากับไคโดมากเขาควร X กับไคโดไคโดเป็นมาลอดโตโร่เป็นไคโดแล้วก็โอมาเป็นไคโดแล้วก็วอลขาดเป็นไคโดครับรอบนี้ก็มี4ตัวละครด้วยกันให้เลือกนะทุกคนคิดว่าตัวไหนเหมาะกับไคโดก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ด้านล่างเลยนะครับต่อมานะครับเป็น4จักรพรรดิแชงคูดนะครับผมก็แชงคูดเนี่ยคอมเมนต์ส่วนใหญ่แนวโน้มไปทางของเรียวมะแต่ก็ยังมีฟลอเรนติโนหลุดมานะครับแล้วก็มีริกเตอร์หลุดมาด้วยแต่ 90% ที่คอมเมนต์กันมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเชียร์ให้แชงเนี่ยไปเข้ากับตัวเรียวมะถ้าหากว่าทุกคนคิดเห็นกันยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับในแต่ละตัวว่าเฮ้ยมันเหมาะว่ะพี่ตัวนี้มันเหมาะใช่พี่เหมาะอะไรเงี้ยหรือแม่งไม่เหมาะเลยพี่ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับต่อมานะครับเป็นซันจิครับซันจิเซลฟิตครับซันจิเอมิลี่ครับซันจิเรียวมะครับซันจิคิวเลนครับพี่เปลี่ยนจาก skill ฟันดาบเป็นเตะแทนก็ เยอะครับเกี่ยวกับซันจิทุกคนก็ลองดูนะว่าอันไหนมันเหมาะไม่เหมาะนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยแล้วก็นี่เขียนว่าซานิตมีโอกาสเป็นซันจิได้เหมือนกับเรียวมะที่นำหอกออกแล้วใช้มือที่ปล่อยพลังกับกันซานิตถ้า skill 1วิ่งช้าเตะ2ใช้ขาปั่น3ขาติดไฟกระโดดตีลังกาฟาดลงจากพื้นเฮ้ยอันนี้คือมี detail ดีนะทุกคนอธิบายเรื่อง skill ด้วยคือเห็นภาพเลยอ่ะก็ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าตัวไหนเข้ากับซันจิ นิโคโรบินน้องคนนี้บอกว่านิโคโรบินเนี่ยนะครับเป็นเตี้ยวเซียนเปลี่ยนเอฟเฟกต์แช่แข็งเป็นมือมาจับก็จินตนาการล้ำเลิศนะแล้วก็คิดว่าทำได้ด้วยนะครับตรง stun น้ำแข็งก็เปลี่ยนเป็นมือมาจับแต่ในตัว ulti เตี้ยวเซียนนี่สิถ้ามันเป็นโรบินเนี่ยมันจะออกมายังไงนะครับก็ต้องมโนกันไปนะทุกคนอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากน้องเขานะต่อมาเป็นโปรโตกัส DS นะครับหรือว่า S มัดอัคคีนั่นเองนะครับก็คอมเมนต์เนี่ยมีไม่เยอะนะเหมือนจะมีเยอะแหละแต่ว่าปัญหาไม่เจอได้มาคอมเมนต์เดียวเองนะครับเขาบอกว่าแรดเนี่ยเหมาะกับ S นะครับเพราะว่าเป็นหมัดอัคคีนะครับทุกคนคอมเมนต์นี้บอกว่าวอลขาดกับตัวพลเรือเอก RO คิยิครับทุกคนต่อมาเป็นเรลี่นะครับเรลี่เขาบอกว่าเป็นโอเมน ต่อมานะครับผมมีฮอกนะครับนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกเขาบอกว่าหยานเนี่ยเท่ากับมีฮอกส่วนอีกคนนึงก็บอกว่ามีฮอกเท่ากับทาจินะครับผมว่ามีฮอกทาจิ skill ปาดคลื่นดาบได้คอมเมนต์มาประมาณนี้นะส่วนด้านบนเขาบอกว่าฟอร์เรนกับมีฮอกนะฮะก็ทุกคนก็ลองดูนะครับว่าอันไหนมันเหมาะกับมีฮอกนะจ๊ะ อันนี้บอกว่าแฟรงกี้คือแม็กนะครับเพราะว่าเป็นไซบอร์กเป็นหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นนะก็ผมว่ามันก็ ได้อยู่นะ <laughs> ได้อยู่มันก็เป็นแขนกลอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเขาบอกว่าสกัดคือบูเลตได้แล้ว body มันคล้ายกันเลยแล้วแขนมันนั้นด้วยแล้วก็เน้นตรงเน้นต่อยด้วยว่าบูเลตกับตัวสกัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะเจาะเลยครับต่อมาเป็นนามินะครับนามิเท่ากับล็อกซี่นามิเท่ากับเอนเนตต่อมานามิเท่ากับเอนเนตแล้วก็นามิเท่ากับเอนเนตนะครับทิศทางส่วนใหญ่ไปในทางของเอนเนตนะครับมีคาถากับซุดอะไรประมาณนั้นนะผมว่านามิเนี่ยเข้ากับตัวเอนเนตมากกว่าเข้ากับตัวล็อกซี่นะครับเพราะว่าเป็นต้นหนเรือแล้วก็เก่งในเรื่องใช้คาถาเรียกฟงเรียกฝนแล้วก็เกี่ยวกับทิศทางลมตัวเอนเนตเนี่ยก็ใบพงใบพัดอยู่นะผมว่าเอนเนตน่าจะเหมาะกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวคนนี้บอกว่าแอสแซนกาคือคอกคอไดนะครับเห็นใช้ทรายนี่คือคอกคอไดเลยใช่ไหมก็โอเคตรงกันแค่ทรายนะครับส่วนอื่นๆก็ต้องเอาไปจินตนาการกันเอาเองต่อมาเป็นลูกพี่จินเบนะครับมี2คอมเมนต์คอมเมนต์นึงบอกว่ามันเหมือนกับตัวกิลเดอร์ส่วนอีกคอมเมนต์นึงบอกว่ามันเหมือนกับตัวสกัดที่สามารถใช้คาราเต้สะบัดแล้วก็ตัวใหญ่เหมือนกันด้วยนะครับทุกคนก็ลองไปโทษครับทุกคนก็ลองไปเลือกกันเอาเองนะครับว่าตัวไหนเหมาะกว่ากันก็ สามารถออกความคิดเห็นได้เหมือนกันนะครับพูดบ่อยหน่อยนะว่าออกความคิดเห็นเพราะผมก็อยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์ที่น้องๆเขาคอมเมนต์กันมานะครับน้องคนนี้บอกว่าเอมิลี่เนี่ยเท่ากับแครอทนะครับก็อันนี้ก็เหมาะอยู่นะเพราะแครอทก็เก่งการต่อสู้ระยะประชิดด้วยและส่วนใหญ่ก็เตะซะด้วยก็เหมาะอันนี้ยูทัชคิดเท่ากับเออโรอันนี้เข้ากันนะครับผมบอกเลยว่ามันเหมาะมาก สังเกต skin วันพันแมนที่เข้ามาสิ คือมันเป็นแบบแนวแนวแบบหุ่นยนต์แนวแนวแบบว่าเหล็ก คือเหมือนกับยูทัศคิดเลย คือถ้าเข้ามาเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าฟอเรนติโนเนี่ยเหมือนคาเวนดิสเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันก็คือฟอเรนติโนเพราะฟอเรนติโนก็ใช้ดอกไม้เหมือนกันและคาเวนดิสเนี่ยก็ใช้ดอกไม้เหมือนกันนะครับ เวลาใช้ skill หรือท่าทางการฟันเนี่ยและลักษณะดาบที่คาเวนดิสใช้เนี่ยคือมันคล้ายกับของฟอเรนติโนเลยครับคือเหมือนกันเลยอะทุกคนชื่อนี้มีความเข้ากันมากครับคอมเมนต์นี้บอกว่าคาตาคุริเท่ากับมอทอสส่วนน้องอีกคนบอกว่าซานิสคือคาตาคุริครับก็ต่อยกันเลย คือต่างคนต่างแบบว่าต่างความคิดนะทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงคาตาคุริเหมาะกับตัวไหนมากกว่าครับผมฮีโร่นะครับที่เหมาะแก่การเอามา X กับตัว ROV จากเรื่องส่วนใหญ่ที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมาจากเรื่องวันพีชทั้งนั้นเลยครับสังเกตได้ว่ากระแสของวันพีชเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงกว่าอนิเมะเรื่องอื่นเลยนะถ้าหากว่า X กันเนี่ยยังไงก็ขายดิบขายดีแน่นอนแต่อย่างที่รู้กันครับว่าลิขสิทธิ์วันพีชมันแรงอะนะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าในอนาคต ROV จะ X กับวันพีชหรือเปล่าซึ่งถ้า X กันเนี่ยไม่ต้องถามเลยว่ามันจะปังแค่ไหนนะก็เดี๋ยวเราไปในส่วนเรื่องอื่นๆเลยดีกว่าครับมันมีเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่นอกเหนือจากวันพีชเราก็จะพูดไปอย่างรวดเร็วเลยละกันตัวละครต่อไปนะครับมาจากเกม God of War นะครับก็คือเคโทสน้องเขาบอกว่ามันเข้ากับเอนโซมากๆเลยน่าจะเป็นอาวุธที่ตัวเคโทสใช้นะครับมันจะเหมือนกับที่เอนโซใช้นะทุกคนต่อมานะครับจากอนิเมะโตเกียวกูลนะครับน้องเขาบอกว่าเออร์เรอร์เป็นคาเนกิวีเรสเป็นริเซนะครับริเซเนี่ยผมดูแล้วมันเข้ากันมากเลยนะมันสามารถเป็นวีเรสได้แบบ 100% เลยนะครับแล้วก็ชาวเดอร์เป็นซิปครับชาวเดอร์นี่เน้นกินอยู่แล้วนะเหมาะกับซิปอยู่แล้วแหละนะครับต่อมานะครับจากอนิเมะเรื่อง7บาปนะครับก็จะมีเมลาดัสนะครับที่น้องเขาบอกให้เป็นทาชินะครับโอเมนเป็นบันนะครับเกาเทอร์นะครับเป็นเทลอันนาร์นะครับผมแล้วก็วีโร่เป็นแอดคานอนะอันนี้ก็มาจากเรื่อง7บาปนะครับทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันก็ตามนี้เลยครับต่อมาเป็นนารูโตะนะครับนารูโตะส่วนใหญ่คอมเมนต์ไปทางของลิเลียนานะครับก็เห็นว่ามีหางเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ก็เลยบอกว่ามันเป็นโหมดจิ้งจอกเก้าหางอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นด้วยนะครับที่เขาพูดกันก็จะเป็นฉีฮายาเตะแล้วก็คีล่านะครับรวมไปถึงริโป้ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าริโป้ได้ปะ skill 1พุ่งไป2รอบรอบสุดท้ายใช้กระสุนวงจักรพุ่มลงพื้น skill 2ปาดาวกระจายกระสุนวงจักร skill 3แปลงร่างเป็นโหมดเซียนก้าวหางอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับจากที่คอมเมนต์มาทั้งหมดของนารูโตะส่วนใหญ่ก็บอกเป็นลิเลียนาไปเลยก็ต้องมาลองดูกันครับว่าตอนถ้าหากว่ามันเข้าเนี่ยมันจะลง skin ไหนต่อมาเป็นคาคาชินะครับเขาบอกว่ามันเข้ากับตัวฮายาเตะหรือไม่ก็มูราดนะครับต่อมานะครับเป็นมินาโตะพ่อนารูโตะนะครับส่วนใหญ่ก็จะพูดไปทางของมูราดนะเพราะว่ามันมี skill แบบว่า warp ได้นะครับก็คือปักคุไนเอาไว้แล้ว warp อะไรแบบนั้นอะแล้วก็อีก3คอมเมนต์บอกว่ามันเหมือนเอเลนทาดอร์ที่มันวูบวิบวับวับได้แล้วก็มีเพนแล้วก็มีวาลขาดนะครับก็ในบรรดาทุกอันนี้ที่ผมมองว่ามาเข้าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วก็มาที่มูราดอีกแล้วต่อมาเป็นซากุระนะครับคอมเมนต์เขาบอกว่ามันเข้ากับเอมิลี่แล้วก็ฉี แล้วก็ฮินาตะเขาบอกว่ามันเข้ากันกับลินดิสหรือไม่ก็ฉีครับ ส่วนพี่ชายของฮินาตะเนี่ยนะครับ ตัวที่จะลงก็เหมือนเหมือนกันเลยนะ คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันก็คือลินดิสกับฉีนะครับ ส่วนอาเนียจากเรื่อง Spy Family เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเข้ากับอาลิสแล้วก็อาญาส่วนสกัดเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเข้ากับออไมมากๆเลย อันนี้เห็นด้วยครับ คือมันเข้ากันจริงนะ ส่วนเดกุของเรานะครับพระเอกจาก My Hero นะครับคนก็เชียร์ไปทางสกัดเหมือนกันครับ เพราะมันมี skill Smash และตัวสุดท้ายจาก My Hero Academy นะครับก็คือฮอกนะครับเขาบอกว่ามันเข้ากับซาต้ามากๆ เออมันเข้านั่นแหละ เพราะว่ามันมีปีกเหมือนกันนะทุกคน ต่อมานะครับจากเรื่อง Fairy Tail นะครับก็มัดรวมทีเดียวเลยละกันนะครับผมก็เขาบอกว่านัตสึเนี่ยคือสกัดเอลซ่าสกาเลตคือยีน่านะครับลูซี่คือคริกซี่แล้วก็มีราเจนน่าจะมีราเจนนะคนสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าวีรานะครับก็อันนี้ก็คือ Fairy Tail นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงใครเป็นแฟนคลับ Fairy Tail ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ แต่วีรานี่เข้าอยู่นะ ร่างเวลามีราเจนมันแบบใช้เนี่ยคือแบบเหมือนเลย ส่วนโซนิกที่เราทำไปใน part แรกเนี่ยคนเขาบอกว่ามันเข้ากับมูราดมากกว่าครับเออจริง อันนี้ก็จริงครับมันเข้ากับมูราดมากกว่าจริง ๆ ด้วยนะมูราดนี่คือ X หลายตัวจริงๆอ่ะ อีกหนึ่งตัวที่เราลืมในวันพันแมนครับก็คือเมทัลไนท์ครับมันเข้ากับโอเมก้ามากๆคอมเมนต์นี้ก็เมนต์มานะก็ผมว่ามันเข้านะเพราะมันเป็นหุ่นยนต์เป็น robot เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันพันแมนเข้าไปแล้วอ่ะโอกาสที่มันจะมีตัวอื่นมาเพิ่มก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากเลยนะครับและตัวสุดท้ายใน EP นี้ครับก็คือบากิครับอนิเมะจาก Netflix ที่ทุกคนควรดูครับเป็นการ์ตูนลูกผู้ชายครับที่ต่อยกันอย่างเดียวเลยนะทุกคนต่อยเตะต่อยเตะต่อยเตะก็ใครที่ชอบแนวแบบพระเอกโหดๆเนี่ยพ่อโหดๆเนี่ยก็ไปดูได้นะครับสำหรับบากิก็เขาบอกว่ามันเข้ากับแรดครับ อันนี้ผมว่ามันก็เข้านะ เพราะต่อยเตะต่อยเตะใน RoV มีไม่กี่ตัวครับ แน่นอนอยู่แล้วแรดครับสำหรับการมโนใน part นี้หรือว่า EP นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างทำรูปนานมาก ก็เดี๋ยวเอาไว้เป็น part 3 part 4หรือว่า part อื่นๆละกันสำหรับรอบนี้เนี่ยวันพีชก็ล่อไป 70%แล้วนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าคนอยากให้วันพีชเยอะมากๆ X กับ RoV แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ขึ้นมาเกี่ยวกับว่าคือตัวหนึ่งเนี่ยฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยสามารถ X ได้มากกว่า1อนิเมะนะครับ ในคลิปที่แล้วผมน่าจะมึนๆแล้วผมพูดไปว่ามันไม่น่า X ได้เพราะว่าแบบว่ามัน X กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ แต่ผมลืมไปว่ามันมีมูลาดที่มัน X มา 2 เรื่องอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ตัวเดิมๆจะถูกใช้กับอนิเมะใหม่ๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่ครับไม่ต้องเป็นไปได้หรอกมันเป็นไปได้มันเป็นได้แน่ๆนะครับเพราะมันมีไปแล้ว ก็ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ แล้วถ้ายังมีอนิเมะตัวอื่นที่อยากให้ X กับ ROV อีกก็คอมเมนต์มาละกันครับอันไหนที่มันดูเข้ากันอันไหนที่มันดูเจ๋งเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราหยิบมาคุยกัน สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ